เปลี่ยนนิสัยตัวเองง่ายๆ เพียงทำซ้ำๆใน 21 วัน 1. ตื่นให้เช้าขึ้น การตื่นให้เช้าขึ้นจะทำให้เราสามารถทำอะไรได้อีกหลายๆ อย่างเลย 2. อ่านหนังสือทุกวัน การอ่านหนังสือทุกวันอย่างน้อยวันละ 5 หน้า จะช่วยให้เราได้ปรับความคิดขึ้นอย่างน้อยวันละ 1% 3. ออกกำลังกายทุกวัน เพราะจะช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น เมื่อสุขภาพดีเราจะมีแรงทำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วย 4. เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การที่จะทำให้เราเก่งขึ้น เราต้องกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะเติบโตขึ้น 5. กินอาหารเพื่อสุขภาพ การกินอาหารในชีวิตประจำวัน เราควรทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายบ้าง 6. คิดก่อนใช้จ่าย การบริหารค่าใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องเริ่มจากวิธีการคิดก่อนว่าสิ่งนั้นจำเป็นหรือไม่ 7. ตั้งเป้าหมายเงินออม การตั้งเป้าหมายบวกวิธีการ เท่ากับผลลัพธ์ 8. ใช้ชีวิตให้มีความสุข เสพแต่สิ่งดีๆ มีพลังบวก ใช้ชีวิตให้มีความสุข ในแบบที่มันควรจะเป็น จงพัฒนาตัวเองวันละ 1% แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น 1000%